วิธียกกระชับ ปรับรูปหน้าให้เรียว ลดริ้วรอย และยังเปลี่ยนหน้าหย่อนคล้อยให้ตึงขึ้นด้วยตนเองไม่ต้องผ่าตัด การออกกำลังกายบนใบหน้านั้นสำคัญพอๆกับการออกกำลังกายเพื่อให้คุณมีรูปร่างที่ดูดีขึ้น วันนี้เรามีวิธีการออกกำลังกายบนใบหน้า เพื่อยกกระชับให้หน้าคุณตึงเรียวขึ้น และใบหน้าดูอ่อนกว่าวัย ยังช่วยแก้แก้มห้อยหรือแก้มหย่อนคล้อยลงมา จนเกิดริ้วรอยร่องจมูกร่องแก้มและคางสองชั้น มาเริ่มกันเลยค่ะ ขั้นตอนที่ 1 ทำปากเป็นรูปตัวโอ ใช้ปลายนิ้ววางใต้โหนกแก้ม ยกโหนกแก้มขึ้น ทำ 20 วินาที ขั้นตอนที่ 2 วางอุ้งมือที่ขมับ ดันยกขึ้น และทำปากโอ 30 วินาที ขั้นตอนที่ 3 ยิ้มเก็บริมฝีปากเข้าข้างใน มือวางที่มุมปาก ยกแก้มขึ้น 20 วินาที ขั้นตอนที่ 4 เป่าอากาศไว้ในปาก เลื่อนขึ้นเหนือริมฝีปาก งอนิ้วชี้กดรอบริมฝีปากบนเพื่อไม่ให้เกิดริ้วรอย ทำค้างไว้ 20 วินาที ขั้นตอนที่ 5 สอดนิ้วชี้และนิ้วกลางเข้าไปในริมฝีปาก ดันด้านในกระพุ้งแก้ม ทำ 20 วินาที ขั้นตอนที่ 6 สอดนิ้วโป้งไว้ในปาก งอนิ้วชี้ กดที่ปลายจมูก และลากลงมาที่ริมฝีปากบน ทำ 20 วินาที สอดนิ้วโป้งไว้ในปาก งอนิ้วชี้ กดที่ร่องปีกจมูก และลากลงมาที่ริมฝีปากบน ทำ 20 วินาที ขั้นตอนที่ 7 วางปลายนิ้วที่ปลายคาง ก้มหน้า ดันปลายนิ้วขึ้นมาถึงมุมปาก พร้อมกับอ้าปาก ทำ 20 ครั้ง ขั้นตอนที่ 8 วางมือที่ไหปลาร้า แหงนหน้า ขยับปากล่างขึ้นบน ทำ 20 วินาที เอียงคอไปทางขวา ทำค้างไว้ 20 วินาที เอียงคอไปทางซ้าย ทำค้างไว้ 20 วินาที เสร็จแล้วค่ะ หมั่นทำเป็นประจำวันละ1ครั้งนะคะ และควรทำติดต่อกัน 14 วันเพื่อให้เห็นผลลัพธ์ชัดเจนขึ้น กดติดตามช่องสวยสุขภาพดีสำหรับเคล็ดลับดีๆจากธรรมชาติ